Unbox กันดีกว่าค่ะ มาดูสีกันดีกว่า เพราะอยากเห็นสีมาก เห็นนอกกล่อง นอกกล่องเนี่ย คือสีเขียววินเทจ อยากรู้ว่าตรงปกไหม ความหนักเราก็ต้องให้ เพราะมันเป็น Dutch Oven ไง เอ็นดูมาก ทุกคนหามานานมาก หม้อเคลือบ enamel หรือว่าหม้อที่ลงยาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่ผ่านความร้อนแล้วเนี่ย เขาจะไม่คายพวกสารพิษอะไรออกมาเลย ก็คือ healthy มากๆ ที่สำคัญคุณภาพดี เป็น Dutch Oven แบบที่ฉันเห็นขายอยู่เมืองนอกเลยนะคะ อันเนี้ยขายอยู่เมืองไทยยี่ห้อ Amercook นะคะ เจ้าว่าคุณภาพนะ เท่าที่เห็นที่เคยไปเดินช็อปมานะคะ ไม่แพ้ยี่ห้อแบบฝรั่งเศสเอ่ยใจที่เรารู้จักกัน อันนี้จะได้มาสองแบบนะคะ แบบก้นแบน อันนี้คุณจะผัด คุณจะทอด คุณจะอะไร เจ้าว่าเหมาะกับการผัด ก้นลึกทำแกง ทำสตูอะไรแบบเนี้ย ที่สำคัญนะ เขาเนี่ยทนต่อการขีดข่วน แล้วก็เวลาที่ทำอาหารเนี่ย นางจะทนร้อน พอทนร้อนได้มากนั่นหมายความว่าอะไร ความระอุเกิดขึ้น พอระอุเกิดขึ้นหมายความว่าอะไร คือมันปัง มันฉ่ำเนื้อฉ่ำน้ำเข้ากัน อุ้ย ทำกับข้าวกินดีกว่าวันเนี้ย ฉลอง เริ่มต้นนะคะ ใช้วุ้นเส้นเกาหลี สะใจมาก ปึ้ม เราแช่น้ำก่อน จริงๆถามว่าเอาลงไปต้มในน้ำเดือดเลยได้ไหม ได้ แต่มันจะมีความลุ้นว่าผมจะไม่ช็อตใช่ไหม เคยแล้วมันลุ้นเกินนะคะ เนี่ยเราก็เอาลงมาในนี้ อุ๊ย ให้นางแบบว่า soft หน่อย ทำตัว soft ๆหน่อยลูก อืม เดี๋ยวนาง soft แล้วเราค่อยบิดนาง อย่าสู้กับฉันให้มากนะ วุ้นเส้นเกาหลี จับแชร์จะโดนแม่จัดการ คุณดูสีมันดิ ขนาดสียังสวยเลยอะแล้วพอมันมาเข้ากับอเมริคุกของเราอะอัลเฟต้า โอ้ นึกไม่นึก ปอกแครอทให้สวยๆทุกคน ก็ไม่รู้ชีวิตถ้าไม่มีตัวปอกเปลือกนี่จะทำยังไงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราชินแล้วเนาะ โตขึ้นมาเราก็ใช้นางมาตั้งแต่เด็ก จึง ปะดา นี่เลย ซัว เราไม่เอาเม็ดเนาะ เราก็ล้อๆเอา ล้อๆล้อๆตึง แคปซิคัมเนี่ยนะ วิตามินแน่นนะทุกคน อย่าว่าน้องนะว่าเป็นพริกทั้งทีก็ไม่ยอมเผ็ดนะคะ น้องทำดีที่สุดแล้วค่ะ เกิดมาเสียชาติพริกมาก เขาเผ็ดกันแล้วมาหวานงง อย่าไปว่าน้อง อย่าบูลลี่น้อง เราไม่ใช้เม็ดค่ะ ใช้แต่เนื้อ เนื้ออะไร เนื้อค่ะ สวยงาม เราก็จะมาเริ่มหั่นกันนะคะ ประมาณสองนิ้ว ทุกอย่างเราจะหั่นประมาณเท่าๆกันน่ะ เริ่มจากแครอท จากนั้นก็นำนางนำมาทับกัน แล้วก็หั่นเป็นเส้น บางๆ บางๆ ได้กรุบกรุบอร่อย ปึ๊บ เอานี่ออกค่ะ ขา เอาขาเห็ดออก เห็ดชิตาเกะนะทุกคนอันเนี้ย ซื้อได้ตามห้างทั่วไป คือเห็ดชิตาเกะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะ ถ้าคุณใช้แชมปิญองมันจะไม่ค่อยมีกลิ่น พอใส่ชิตาเกะปุ๊บ อืม จับแชร์อย่างนี้เลย ถ้าใส่แชมปิญองปุ๊บ ผัดวุ้นเส้นหรอ พอใส่ชิตาเกะปุ๊บ อืม อาหารเอเชีย รู้เรื่อง อืม สวย คือพูดง่ายๆนะคะ การทำจับแชร์เนี่ย หั่นทุกอย่างให้ไซส์เท่าๆกัน ดูคล้ายๆกันออกมาจะสวย ถ้าหั่นแบบ อันนั้นแบบอันนี้แบบออกมาแล้วจะดูงงเลยแหละ หิวอาหารจีนเลย ซึม ไปตัดก็ไม่น่าเบื่อ พึ่งนะ
เมื่อกี้ไง กรุบกรับกรุบกรับอะนะ
ทำให้กี่คนกินพูด กี่หมู่บ้าน
หนึ่งตำบลอะ
มันไม่ออกตัดก้านออกให้หมด มีดก็เลอะเกิน สองนิ้วค่ะทุกคน สองนิ้ว เอาให้เท่าๆกัน ทิ้ง แค่นี้พอ หมูค่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็อยากให้ได้เส้นเท่าๆ ลองดูซิยังไงดีวะ ยังไงดีวะพรีปรึกษา
มันจริงๆมันต้องเป็นยังไงแม่
มันต้องเป็นเส้นๆเหมือนพวกเนี้ย
ก็ต้องหั่นให้เป็นแผ่นบางก่อนแล้วก็มาทำเหมือนแครอทอะแม่
อย่างนี้หรอ อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้
ได้ ได้
เออ อย่างนี้ก็ได้นี่นะ
เพราะว่าชิ้นมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หนา
อืม เออ ได้ได้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปต้มให้เดือด หม้อนี้เดี๋ยวเราจะไว้ต้มเส้นจับแชนะคะ ฐานเขากว้างดี จับแชแล้วมันชิ้นใหญ่ มา มาเลยค่ะ เท drain ได้หยุดคลุก เดี๋ยวจะเละไปซะอีก โอเค ลงไปเลย
สีสวยเนาะ
เนาะ ลืมก็คือลืม เหลือแค่เนี้ย อุ๊ยอยากจะหั่นอีกสักหนึ่งเลยเนี่ย เหลือแค่เนี้ย เอาน้ำออกนะคะ เป็นก้อนกลมๆ น่ารักน่าชัง เหลือแค่เนี้ย ไอ้ยะ จึ๊บ จะได้ทานง่ายๆนะคะ
คลุกคลุกแล้วก็โรยงาค่ะ
ใส่น้ำมันงา
อุ้ยภาพสวยมากเลยอะเพราะสีเนาะ
ใช่
สีมันสวย ใส่อะไรคะนี่
น้ำมันงาค่ะ แล้วก็โรยงาต่อเลย อุ้ย ชึบ
อุ้ย
น่าทานมาก จริงๆกินได้เลยนะ ไม่รอแล้ววุ้นส้มวุ้นเส้น นานมาก ใช้ไฟอ่อนๆเด้อ เรียนรู้ละ จากที่เคยใช้สุดอะ ลดลงมาต่ำสุดอะเพราะว่าดูดความร้อนได้ดีคิดเอา สวยเลย
ดีมากเลยอันเนี้ย
สวยเลย เกลือหน่อย ลืมนะเนี่ยจริงๆต้องใส่ทุกอันเลย ไม่หน่อยไม่หน่อย เค็มหนึ่งกล่อง อาร์เบอร์ทูกว่าดิ ชื่ออะ วิ คือเตีย มาค่ะ ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะครึ่ง อันนี้มันครึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนที่ฉันเนี่ย มันจุดห้า หนึ่ง อย่าออกนอกเส้นทางสิคะ หมายถึง <laughs> วงโคจรอะ สอง ซีอิ๊วทำตัวดีๆ หนึ่ง สอง ลายดีๆก่อน ว่าน้ำลายแตก งาคั่วค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ จึ้ง จึ้ง น้ำมันงาค่ะ สองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง กระเทียมสับค่ะ สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน หนึ่ง สอง แล้วยังไงล่ะทีเนี้ย ก็ปิดฝาสิคะ แล้วก็ เช็คเช็คค่ะ ให้มั่นใจนะคะ ว่าขวดของเราฝาจะไม่กระเด็นนะคะ ไม่งั้นเราจะร้องไห้แทนที่จะอร่อย เริ่มใหม่ กระเด็นก็ไม่เป็นไรน้องก็เริ่มใหม่ อุ้ยทุกคนดูดิ ดู texture นะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้เลยนะกล้อง กล้องอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวเจ้าของลงเลยนี่ อันนี้ก็จะไม่ใช้หมด เก็บไว้กินมื้ออื่นได้นะคะ มื้อไหนก่อนพูด งง นะคะ ใส่เข้าไป บางทีก็ยาวเกิน นะ ตัดเลยค่ะ นะคะ ตัดเลย นะ ดิฉันจะตัดทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้ ทานง่ายๆ ไปอีก กินหลายคนวันนี้ สี่คน ว่าบาปจะหมดอยู่นะเนี่ย ไปไปมามา พอเหรอเนี่ย อีกสักหน่อยเลย ทำอาหารไม่ถึงโลแล้วเหมือนแบบไม่ได้ทำอ่ะ ทุก ทุกครั้งที่ทำอาหารคือต้องเป็นโลค่ะ ปึ๊บ เธอทำไงรู้ปะ เธอเอาซอสประมาณ เศษหนึ่งส่วนสาม เทลงไปค่ะ มันจะมีน้ำมันอยู่ด้วย ซึ่งน้ำมันอันนี้จะทำให้เขา ทะลัก น้ำมันทำให้เส้นไม่ติดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วย เฮ้ สีมาแล้ว สวยหอม รส สวยมากค่ะ เอาไว้อย่างนี้ทุกคน เวลาเราเขาเย็นแล้วเขาเส้นเขาจะไม่ติดกัน เขาจะพร้อมคลุกนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปผัดด้วยประเด็นน่ะ โอเค เลยค่ะ ดึม บึ้ม โอเค ถึงเวลา mix แล้วนะคะ เส้นจับแชร์อยู่ในนี้เรียบร้อย หมู ร้อน ฉ่ำ ฉ่ำฉ่ำ หมูต้องเข้าไปอยู่ทุกอนูของกระทะ นะคะ จากนั้น ทั้งหมดนี้นะคะ เทลงไปเลยจ้ะ ปึ้ง อือหือ ยังนะ ยังไม่หมดนะ นี่จ้ะ ยังไง ชีวิตน่ะ กินผักพอยัง กินไม่พอทำกับแชร์ค่ะ อือหือ น่าจินมากทุกคน ซอส หมู ไม่เก็บนะคะ ทุกอย่างต้องลงไปให้หมดนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวจะโรยงา วู้โอเค เสิร์ฟกันเลยค่ะ โอเค Ronnie I need your help.
Oh, it looks yummy.
Yummy. Whoa, yes. All right. I'll I'll bring out some some stuff so we can.
Are you not giving to me as um traditional you should?
Mm.
No? No.
And you have to look อร่อยนะ
Actually, the noodles are quite tasty,
Mm.
but the beef is very
Mm. Yeah.